อ่ะเดี๋ยวมาอีกข่าวนึงดีกว่าเมื่อกี้เราแหมคนไทยด้วยกันนะ อันนี้ค่ะเป็นเรื่องของสาวญี่ปุ่น
คานิจิวะ
อ่ะ เอานี่ไงใช่ไหม
อิตาอิตาอิตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> เดี๋ยว
สาวญี่ปุ่นไงเขาเป็นสาวญี่ปุ่นอิตาอิคืออิคือ
เดี๋ยว อันนี้อันนี้ผีญี่ปุ่น
อากิอิคืออากิอิคืออิคืออิตาอิตาอิคืออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แบบพอพูดถึงสาวญี่ปุ่นนะเชื่อว่าหนุ่มๆนี่คงแบบอุ้ยสาวญี่ปุ่นมาทำอะไรนะตื่นเต้นกันใหญ่
ค่ะ อ่า
แต่นี่ค่ะคุณขาเป็นสาวญี่ปุ่นที่เขามาป่วนคนไทยค่ะ คือเขาบอกว่าสาวคนนี้นะ นอกจากจะไม่สวมหน้ากากแล้วนะ
อืม
คือตอนนี้แบบบ้านเราเนอะไปไหนทุกคนก็ต้องใส่สวมแมสหน้ากากอนามัยแบบนี้นะสาวคนนี้ไม่สวม
ใช่ ใช่
และช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณคะ ใครไม่เล่นแต่เธอถือปืนฉีดน้ำไล่ยิง คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่สนใจด้วยเขาจะแบบทำธุระอะไรอยู่นั่งกินข้าวไหมหรือยังไงเล่นค่ะ
อืม
แล้วก็ happy สงกรานต์จ้า
อ่า ก็เป็นความคุ้นชินของเขาอะเขาเป็นนักท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่รู้ว่าห้ามใส่ห้ามสาดห้ามฉีด
อืม แต่นี่ใช่แต่ว่าเนี่ยคือเขาไปทำบนรถไฟฟ้าด้วย
อ๋อ
แล้วก็แบบว่าเหมือนอัดคลิปทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งหลายคนเขาก็มองว่ามันเหมาะไหมคือคือคือเล่นได้แต่แบบเอ้ยบางทีด้วยสถานที่หรือว่าการที่คุณจริงๆในเรื่องของการสาดน้ำเราเคยพูดกันมาตลอดนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าบางทีเราก็ต้องดูคนที่เล่นกับเราด้วยนะบางคนก็อาจจะทำธุระอยู่ทานข้าวอยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณอยู่ไปสาดน้ำใส่เขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคือสงกรานต์เราเข้าใจแหละว่ามันก็เป็นประเพณีเป็นแบบว่าความสนุกสนานแต่คุณก็ต้องดูด้วยนะ
ใช่ อืม ค่ะ
แต่สาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะ คือนอกจากที่อ่าแน่นอนได้แอบเห็นคลิปด้วยนะได้แอบเห็นคลิปคือ
อืม ค่ะ
บางทีรถไฟฟ้าเขาก็จะมีเปิดเพลงเนอะเขาก็จะเต้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เต้นของเขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใส่หน้ากาก
อืม อื ม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนถ้าเรายังยิ่งยิ่งการเดินทางด้วยด้วย รถยนต์รถไฟสาธารณะค่ะ
อืม
คือคนเยอะเนอะหลาย
ค่ะ
ๆ คนเขาก็จะมีความกังวลอยู่แล้วแล้วเนี่ยไม่ใส่หน้ากากด้วยคนก็จะแบบเอ๊ะอะยังไงนะคะว่าแบบเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็ไปเล่นสงกรานต์แบบนี้บอกบางคนเนี่ยกำลังต่อแถวขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปฉีดน้ำใส่เขาซึ่งบางทีก็อาจจะแบบแต่งตัวเพื่อไปได้ไปทำงาน ไปสมัครงานไปคุยงานอะไรหรือเปล่า
อืม
คือแบบหลายคนเขาก็จะแบบว่า เอ๊ะ มันเหมาะไหมยายสาวญี่ปุ่นคนนี้
อืม ค่ะ แต
เอ่ อ
คำว่านักท่องเที่ยวไงคุณผู้ชมคำว่าคนต่างบ้านต่างเมืองไง
ค่ะ อืม
จะไปบอกว่าอุ้ยคุณต้องรู้กฎของประเทศไทยทั้งหมดแล้วประเทศไทยทำไมไม่ทำในส่วนของข้อมูลต่างๆให้ต่างชาติเขารู้ล่ะ
ใช่ อือหือ
ว่าห้ามนะห้ามนั้นห้ามนี้ห้ามนี้ห้ามนั่น
นี่
เพราะเราเห็นเลยว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ต่างชาติหลายๆคนก็พยายามมาเล่น
เขา เขาก็อยากเล่นใช่เพราะเขา
เพราะมันคือวัฒนธรรม
เขาเขาอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆ ปีนี้เราให้ออกมาได้แต่เราไม่ให้สาดน้ำไงเพราะพูดถึงสงกรานต์คือภาพจำของเขาคือเฮ้ยทุกคนสนุกถนนมีแบบคนเล่นสาดน้ำสาดน้ำแล้วเรื่องของเรื่องนะคะในคลิปนี้ค่ะ
ใช่ อืม ค่ะ
คือสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำคอนเทนต์นะจริงๆก็เป็นคอนเทนต์ของเขาเขามีการระบุด้วยนะคะว่าแบบเอ้ยพวกคุณไม่อยากถอดแบบถอดแมสถอดหน้ากากกันหรอ
อืม อื
คือถามว่าเราก็อยากถอดนะแต่ด้วยแบบด้วยกฎด้วยอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่คือเขาก็ทำคอนเทนต์ซึ่งซึ่ง
ม ค่ะ
ถ้าเรามองในแง่ของเขาอาจจะพยายามแบบว่า เอ้ยอยู่มาใช้ชีวิตปกติไหมอะไรไหมแต่ด้วยความที่ที่ประเทศเราเนอะหลาย
อืม
ๆ อย่าง มันก็อาจจะยังไม่ได้เอื้อใช่มันยังเสี่ยงอยู่ถูกต้อง
มันยังเสี่ยงอยู่อ่ะ โควิดมันยังอยู่กับเราในทุกอนูขุมขนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราไม่รู้เลย
แล้ว แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ว่าใครเนี่ยติดโควิดบ้าง แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวไงคุณเพราะว่า
ใช่ คือเราก็คือใช้ชีวิตปกติ
จริง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ประมาทถูกไหมคะ คือมันไม่ได้เหมือนช่วงแรกเนอะที่เราแบบว่าหูห้ามออกจากบ้านห้ามนู่นนี่นั่นคือกลัวกันไปหมด
ใช่
คือตอนนี้ทุกคนใช้ชีวิตแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็อ่ะเนี่ยใส่ใส่แมสใส่หน้ากากอ่นามัยมีสเปรย์แอลกอฮอล์เสร็จปุ๊บล้างมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลตัวเองกันไป
ใช
เหมือนเราก็เหมือนเราก็ต้องปรับการใช้ชีวิตนะคะ ให้อยู่กับโควิดให้ได้แบบนี้ดีกว่าเนอะคือเอาเป็นว่า
อืม นะฮะก็ดราม่านี้ก็เคลียร์
คือ คือไม่รู้ว่าสาวญี่ปุ่นเขาอะไรอย่างไร แต่ก็ถ้าถ้าเราเจอเขาหรืออะไรที่ไม่เหมาะสมจริงเราเราเราก็บอกได้นะว่าจริงๆเอ้ยตอนนี้ประเทศเราเป็นแบบนี้นะ
อืม
ถึงแม้ว่าบางประเทศหรือประเทศคุณอาจจะไม่ต้องใส่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วอะไรแล้ว แต่เอ้ยคุณอยู่ที่นี่อะไรก็ก็จริง
จริง
ๆ มันมันมัน
บอกเขา
มันคุยกันได้นะคะอือหือ
ถ้านักท่องเที่ยวไม่ฟังให้มันกักตัวค่ะให้มันกักตัวอยู่นั่นอะ
เอออยู่ห้องเธอไปอยู่บ้านเธอไป
อยู่เอออยู่ห้องกักตัวต่อไปนะฮะ
นะ